ในส่วนนี้เขาคิดว่านกเป็นในฉันชู้สาวอยู่นกเข้าใจแค่ว่าเขาโกรธนกในส่วนที่ว่าครอบครัวนก ไปพูดกับคนอื่นว่ารู้จักกับเขา โดยที่เขาไม่ได้อยากจะยินยอมรู้จักกับเรา แต่ว่าพอเมื่อไปถึงที่บ้าน มีการเรียกนกกับครอบครัวเขาไปพบ พอไปถึงที่บ้านปุ๊บกลายเป็นว่าเขาบอกว่าครอบครัวนกทำให้ครอบครัวเขาเสียหายเสียชื่อแต่คนที่ทำให้เสียชื่อที่สุดคือพ่อของหม่อมท่าน ก็บอกว่ามีคนเอาไปลือว่าท่านเลี้ยงนก เป็นในฐานะฉันชู้สาวซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ นกอยู่กับครอบครัวมาตลอด ไม่เคยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวแต่เขาไม่เคยรับฟังเราในส่วนนี้เลย ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่หรือว่าตาได้มีการ กล่าวขอร้องท่านแล้ว ว่าให้เมตตาเราบ้าง แต่กลายเป็นว่า วันนั้น เขากลับ ให้คนดำเนินคดีนกโดยคนที่ต้องมาดำเนินคดีนกก็คือลุงนกเองซึ่งเป็นตำรวจ ใส่ข้อหานกว่านกเป็นคดีฉ้อโกง โดยตัดสินนกจำคุก24